เดินทาง 7 โมงเช้า ไปถึงสถานีรถไฟสแกนกระเป๋าเช็คอิน แล้วมานั่งรอในเล้าพอถึงเวลาจะมีเจ้าหน้าที่มาพาไป นั่งอยู่ในรถไฟประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆ ก็มาถึงสถานีรถไฟต้าหลี่ เราหาอะไรทานในสถานีแล้วค่อยเดินทางออกจากสถานี ไปโรงแรมที่เราจะพักคืนสุดท้ายเพื่อฝากกระเป๋าเสื้อผ้า1ใบไว้ก่อน อันนี้ก็คือระหว่างทางจากสถานีรถไฟไปถึงโรงแรม แล้วก็ปั่นมาถึงหน้าโรงแรม โรงแรมจะดูเก่าหน่อย แต่ข้างในก็โอเค เมื่อฝากกระเป๋าเสร็จแล้วก็ ปั่นกลับมาที่สถานีรถไฟ ซึ่งจะมีบันไดเลื่อนขึ้นไป เพื่อข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม ขึ้นมาถึงสุดแล้วก็เดินข้ามบนสะพานลอยเนี่ยแหละไปลงอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่ง ก็จะมีลิฟต์
ป้าจองลิฟต์ก่อนเลย
เนี่ยเราก็มาลงลิฟต์ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ปั่นเลียบถนนมาเรื่อยๆ เพื่อหาทาง เข้าไปปั่นเลียบทะเลสาบเอ๋อไห่ อ้าวลุงทำไมทำแบบนี้ ทำตัวกลมกลืนกับคนจีนนะ อยู่แค่วันเดียว กับรถกลางห้าแยกแบบนี้เลย แต่ความพลุกพล่านของผู้คนในเมืองนี้จะน้อยกว่าที่คุนหมิงนะ เหมือนถนนใหญ่แต่ว่าคนไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่
เดี๋ยวคนข้ามถนนลุงใจเย็น ไปพร้อมกัน
โดมข้างหน้ากลมๆนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกัน ปั่นผ่านมาเราก็แวะจอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยไปต่อ ตรงนี้ก็เป็นจุดแรกเลยที่เริ่มปั่นเลียบทะเลสาบเอ๋อไห่ ระหว่างทางที่ปั่นมาเจอจุดไหนที่สวย ก็แวะจอดถ่ายรูปอย่างตรงนี้เห็นคนเขามาถ่ายพรีเวดดิ้ง ก็เลยจอดกับเขามั่ง ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปต่อ ปั่นมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นเป็นลานกว้างๆ แล้วก็มีเวทีใหญ่ๆ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเวทีที่เขาจัด งานเตรียมเคาน์ดาวน์
เข้ามาดูสถานที่ เขาดาวของต้าหลี่
บริเวณนี้ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกัน
เราก็เดินไปด้านหน้า
ทริปนี้จะต้องมีการยกจักรยานข้ามเครื่องกั้นแบบนี้เยอะเหมือนกัน เวลาเข้าเขตเมือง หรือเวลาจะออกก็ตามก็จะมีตัวกั้น เหมือนกับเขาไม่ให้รถยนต์เข้า มีเกือบทุกเมือง ทางที่ปั่นผ่านมาตลอดก็จะเห็นซากุระสลับกับร่องรอยของใบไม้เปลี่ยนสีที่ยังหลงเหลืออยู่ ตลอดทางเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ จะว่าไปมันสวยตลอดทางจริงๆ
นี่ ซากุระกับหลอมแหลม
ขึ้นข้างบนดีกว่า
ข้างหน้าเราเป็นห้องน้ำ ซึ่งเวลาเจอห้องน้ำก็รีบเข้าไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไปข้างหน้าอาจจะไม่เจอ เข้าไปแล้วก็รู้สึกสะอาดดี มาถึงจุดนี้มีจุดให้เข้าไปเดินเล่นในสวน ซึ่งเป็นต้นสน แต่ลุงไม่เข้า เพราะขี้เกียจยกจักรยานลงไป รอไปรอมาก็อยากจะเข้าไปกินกาแฟร้านที่อยู่ตรงหัวโค้งนี้ แต่ปรากฏว่าจักรยานต้องจอดไว้ข้างนอกก็เลยไม่เอา ปั่นจากตรงนั้นมาตรงนี้อีกนิดเดียว ลุงก็แวะอีกแล้ว บอกมุมนี้วิวสวย เวลาเราอ่านรายการทัวร์ที่เขามาเที่ยวทะเลสาบเอ๋อไห่ เขาก็จะบอกนักท่องเที่ยวว่าจะต้องไปถ่ายรูปตรงโค้งตัว S นะ แต่เนี่ยถ้าเราปั่นจักรยานมาจะเห็นว่าโค้งตัว S มีเยอะแยะมากมายหลายที่มากๆ นับได้เป็นร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มีตลอดทางแล้วก็สวยตลอดทาง มาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นทางที่ออกมานอกทะเลสาบ เป็นทางที่จะปั่น ไปเมืองเก่าต้าหลี่ ซึ่งลุงชี้ให้ดูว่า เมืองเก่าเนี่ยน่าจะอยู่บน เชิงเขาที่มีหมู่บ้านอยู่ไกลๆ บริเวณนอกเมืองตรงนี้มันก็จะสวยไปอีกแบบเป็นธรรมชาติ ด้านข้างทางก็จะเป็นแปลงผักของชาวบ้านกำลัง เขียว อมม่วงไม่รู้ผักอะไร ไม่เคยเห็นบ้านเราเหมือนกัน มาถึงตรงแยกลุงบอกว่าไปทางขวาดีกว่ามันจะใกล้เมืองเข้ามาหน่อย
ทางนี้ไปได้เหรอ
แต่ทางก็ยังเป็นเขาเหมือนเดิม ทางที่ปั่นมาเนี่ยมันก็เป็นทางภูเขา แต่ว่าไม่ได้ชันมาก ค่อยๆ รู้สึกว่ามันซึมๆไปเรื่อยๆ ก็ปั่นไปตามเส้นทางนี้ จน อันนี้เราก็เข้ามาในเขตเมืองเก่าต้าหลี่แล้ว ก็ปั่นไปหาที่พักที่จองไว้ หลังจาก วางสัมภาระ
ไป
เรียบร้อย เราก็ค่อยปั่นออกไปเที่ยวในเมือง
เดี๋ยวซ้ายซอยนี้
แล้วก็หาอาหารทาน
ซ้ายเนี่ย
ในตัวเมืองโบราณตอนกลางคืนสวยมาก
เบาๆ
เพราะว่า ร้านค้าต่างๆเปิดไฟแล้วก็ผู้คนออกมารับประทานอาหารเย็น ซึ่งจริงๆมันมีพื้นที่กว้างขวางมาก คงต้องมาต่อใน EP หน้า